นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าในตอนจบเต่าชนะการแข่งขัน แต่นั่นเป็นเพราะว่าในตอนเริ่มมีข้อความส่งมาที่มือถือของกระต่ายบอกว่ากดลิงก์เพื่อรับโชคโอ๊ยกดไปแล้ว ทันใดนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ของกระต่ายก็หายไปในพริบตา ส่วนเต่าที่กำลังเลือกซื้อเสื้อออนไลน์อยู่ก็เห็นข้อความเหมือนกัน แต่ถ้าได้รางวัล รางวัลอะไร มาจากไหน และติดต่อกลับทางไหนนะ มีแค่ลิงก์นี่มันหลอกกันแน่นอน ไม่สนใจดีกว่านะ และกระต่ายต้องรีบวิ่งไปโรงพักไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน เต่าจึงเข้าเส้นชัยไปอย่างช้าๆ แต่กระต่ายหายไปจากการแข่งขัน วันต่อมามีนัดแข่งซ่อม แต่ยกเลิกเพราะน้ำท่วมโดยทราบสาเหตุ ก็เสื้อที่เต่าซื้อมาเมื่อวันก่อนมันไม่ตรงปกสุดๆ เลยไปแจ้งกับศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ หนึ่งสองหนึ่งสอง ETDA พร้อมหลักฐานการโอนเงิน ประวัติแชท และรายละเอียดสินค้า แล้วก็ได้เงินคืน เต่ามีความสุขมาก นั่นจึงทำให้กระต่ายนั่งร้องไห้มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เพราะกระต่ายเป็นคนขายเสื้อไม่ตรงปกให้ทุกคนและไม่คิดมาก่อนว่าจะถูกจับได้นี่นะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถึงจะช้าแบบเต่า แต่ถ้าค่อยๆคิดก็พิชิตภัยไซเบอร์ได้นะ และยังสอนให้รู้ว่าถ้าอยากร้องเรียนปัญหาออนไลน์ ซื้อขายออนไลน์ เว็บไซต์ผิดกฎหมาย ภัยคุกคามไซเบอร์ หรืออื่นๆ ก็แจ้งเข้ามาได้เลยที่ศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ หนึ่งสองหนึ่งสอง ETDA ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ หนึ่งสองหนึ่งสอง ดอท เอ็ดด้า ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือโทรสายด่วน หนึ่งสองหนึ่งสอง หรือช่องทางอื่นๆดังนี้ ง่ายมากๆ ขนาดเต่าก็ใช้เวลาทำไม่นานเลยนะ